เปิดไมค์ยังเปิดไมค์
แชร์ไปยังเนี่ย
ช่วยดูหน่อยเลย
ตัดแล้วนะ
แล้วนะ เดี๋ยวดูให้ป้าดูก่อนแป๊บนึง ให้ป้าดูก่อนแป๊บ
ว่าไงน้องโม
ไปก่อน ฟัง
ยังแล้วเดี๋ยวซื้อให้ยี่ห้ออะไร สีช้ำมาก ใหม่อยู่
ลูกค้ารับหลายลูกบอกนะน้อง
ไม่อยู่ไม่อยู่
เสื้อในค่ะป้ายหัวนกเหลือง
โอ้มันแพง
งาน US นะคะ
โอ้โหนี่$4เท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่คะแม่
8,000 ซื้อ2ลด500งานเสื้อในงานว่ายน้ำนะคะลูกค้าเสื้อในกางเกงในว่ายน้ำอ่ะ
เกือบ 200
ขออนุญาต กระสอบหนึ่งประมาณ400กว่าตัวนะ
แต่ขอคร่าวๆได้เปล่า
กระสอบหนึ่งประมาณ400กว่าตัวน้องขออนุญาตจะรีวิวคร่าวๆเพราะว่าพวกนี้รีวิวทุกตัวไม่ไหวจริงๆ
สวยใหม่มากดูดิ
ป้ายเนี้ยใหม่ไม่ได้มานานแล้วนะพี่นะไม่ต้องห่วง
ปลายหอยเยอะมาก
น้องสดใหม่อยู่แล้ว
เนี่ย $4อีกแล้วโอ้โห
เบอร์1นะคะเบอร์1
ใหม่มาก
ไม่ได้มานานโห หลังโควิดน้องไม่มาเลยนะ
โอ้โห
ตั้งแต่โควิดเลยนี่
เตาใหญ่มาก
CK ออกแบรนด์เขาจะออกแบบ CK กับไอเนี้ยเยอะ มันชื่ออะไรนะวิกตอเรีย เนี่ยลูกค้า แซ่บๆใส่ฝอ ใส่ยังไงวะเนี้ย เนี่ยวิกลูกค้าวิก เอาคร่าวๆนะแม่นะ
สวยมาก อันนี้ใส่ยังไง ตอนนั้นใส่ข้างบนไม่ใส่ข้างล่าง
ใส่ได้ลองใส่ได้รีวิว
<laughs>
ใส่รีวิวได้
ใส่อย่างนี้เหรอ แล้วอันนี้ไปเอออย่างนี้
US นะไซส์หมวกกันน็อกมีอันนี้วิกเหมือนกัน
ใส่ไม่เป็นแต่ทอดเป็น
หุ้ยแถม เอาไม่แถมเว้ยอันนี้เป็นบราลูกค้า
<laughs> สวยนะเนี่ยลูกไม้เยอะ ไหนว่าลูกไม้ไม่เยอะนี่ไง
ลูกไม้บานเลยลูกค้า
ลูกไม้บ้านเลยดูดิ
คร่าวๆนะแม่นะ มีแบบไร้โครงก็มียี่ห้ออะไรไม่รู้อะเอ็ก ไร้โครง ตอนนี้กำลังฮิตนะเพลงครับพี่ ขาวสวยมากนี่ แทบไม่ต้องดัดโครงเลยนะลูกค้า มีตั้งแต่บุเขาเรียกอะไรบุฟองน้ำไม่บุฟองน้ำก็มีนะอันเนี้ยไม่เสริมเขาเรียกไม่เสริมเต้าใช่หรอวะ
สวย
เออเนี่ยไม่เสริมเต้าก็มี
สวยเนาะ
สวยมาก
โหดูลูกไหม
คือถ้าหา ใหญ่ๆเล่นใน US นะพี่นะ
ขาเล็กๆญี่ปุ่น
หัวนกนะคะอันนี้ item ที่เพิ่งมาไม่กี่วันนี้เองเปิดคร่าวๆนะแม่นะ
ข้าวอยู่แล้วดูดิ
กลัวตาย
ดูดิลงมาเยอะ
อุ้ยยางแบบตึกๆเลยนะลูกค้าอุ้ย
เซ็กซี่มากแม่
ลงมาเยอะทุกเจี๊ยบผม ดูดิโอ้โหหวานเจี๊ยบ
ดีมาก
เป็นเสื้อในนะนี่คือมีฟุก โอ้คิดสิเป่ง
โอ้โหเปรี้ยวเยี่ยวราด
แม่ อ้าว
สีแบบเจ็บจี๊ด
สะท้อนแสงมากแม่
โอ้โห
เขาใส่กลางคืนเหรอ
ใส่กลางคืนใส่เดรสบางๆ
เขาไปทำยังไง
เอาไว้ปิดตา
ซีทรู
อุ้ย
ไม่เขาเอาไปทำยังไงดูมันใหม่มาก
ใหม่มาก ลูกค้าตัวนี้เบอร์1นะ ซื้อ2ลด500นะคะซื้อ2ลด500นะเสื้อในมีโปรโมชั่นให้นะคะ ลูกค้าหลายลูกหรือเหมาแล้วแจ้งหนูหน่อยนะ เสื้อในหัวนกเนี่ยตัวนี้จริงๆแบบ number one แล้วอุ๊
สายเดี่ยว US มีไหมคะ
สายเดียว US ไม่มีจ้ะ
โอ้โห
รีวิวคร่าวๆนะพี่นะ โอ้ยเนี่ยมันถล่มไง เดี๋ยวก็จะหาว่างานนี้
คร่าวๆพอดูดิสวยมาก
คร่าวๆพออันนี้หมวกกันน็อกลูกค้า
ขนาด คร่าวๆอะ
สวยค่ะ
สวยค่ะอุ้ยเธอ
หมวกลายดอกไม้
หมวกลายดอกไม้ถ้าแบบวันไหนแล้วเราฝนตกเนาะแม่เนาะ
ราคานี่เยอะนะเนี่ย100 กว่าบาท100 กว่าบาท
อยากให้ลองใส่ให้ดูค่ะ
ไม่ใช่ละ
<laughs>
ดูเลยดูเลย
โต
รู้ยังพี่โอ
นี่อุ้ยเธอสีชมพูสะท้อนแสงเมื่อกี้ไปไหนวะเจอน้ำเงินสะท้อนแสง
โอ้โหเจอแดงเพือกแดงเพือกเลย อุ้ยลงใหม่เยอะสวยมากเลย
เยอะมากเอ้ยลืมให้ดูแบรนด์นะลูกค้ามีแบรนด์อยู่แล้วลูกค้าอย่าเพิ่งไปสนใจแบรนด์ดูงานโครงดูรูปแบบไปก่อนหลักๆมีอยู่แล้วอะ
มีของจริงก่อน
US นะคะ
เลย
US มีอยู่แล้ววิกเยอะ วิกตอเรียเยอะนะคะ
ลูกไม้เยอะนะลูกค้าเนี่ย
วิกตอเรียลาเซนซ่าเนี่ยลูกค้าเยอะอยู่แล้ว แต่น้องใหม่มาก
ลูกไม้เยอะมาก
รับรองต้องติดใจ
ขอบหัวหวานเจี๊ยบแดงเจ็บจี๊ด
อันนี้เป็นแบบคอกระบอก
สวย สวยมากน้องไม่มาตั้งแต่โควิดแล้วนะป้ายนี้ลูกค้า ปกติมีลูกค้าเหมาหมดนะลูกค้าหายไปไหนแล้วไม่รู้ น้องไม่มานานลูกค้าหายไปแล้วทีนี้น้องมีแฟนพันธุ์แท้
แบบไม่มีโครงค่ะ
ดูเลย
บางที
ไร้โครง
สวยมาก
ลูกค้าต่างจังหวัดเขาไม่ชอบแบบมีโครงกันนะคะ
โอ้โห
โสภาใส่ให้ดูด้วยลูกค้าบอก
โอ้ไม่ใช่แล้ว
ลูกค้าบอกใส่ให้ดูหน่อย
สวยมากเลย
งาน US เน้นใหญ่นะคะใครอยากได้ใหญ่
อยากได้ใหญ่เต้าใหญ่เยอะ
ๆไม้
คร่าวๆลูกค้า
อันนี้คุณแม่ชอบหุยหวานเจี๊ยบ
งาม
อุ้ยหมวกกันน็อกใหม่แล้วลูกค้า หมวกจริงนะ
อะไรคะ
ลูกค้าขออนุญาตให้ดูไซส์ อย่างนี้เรียกไซส์อะไรอะคะ
ใหญ่จนอิจฉาแม่มันใหญ่อะไรขนาดนี้
เขาเรียกไซส์อะไร
ดูว่าเป๊ะมันก็นมอ่ะพี่ดูดิ
น่ารักลูกไม้
เยอะมากเอาคร่าวๆนะ ไปก่อน
มาเปิดให้ดูนะคะว่ามันได้เยอะได้ใหม่ได้จำนวนเยอะมาก
วิกอีกแล้วลูกค้า วิกเยอะมาก วิกเยอะมาก
CK
วิก CK เยอะใช่
เยอะ
เควินคลาย
วิกกับ CK นางเยอะโอ้ยน่าหมดแรงเลยนั่งละ หุยลาก
ทำอะไรมา
สวยมาก
ลาก
คะหมดแรงตั้งแต่
โอ้โหขนม
เช้าแล้วพี่
โอ้
อุ้ย
ย
พี่ไหม
สู้
โอ้โห
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
อันนี้แล้วมันปิดหัวนมยังไงอะ
ก็ไม่ต้องปิด อุ้ยแรง
ลาเซนซ่าอย่างเงี้ยเยอะนะอย่าเพิ่งไปดูแบรนด์มันนะพี่นะแบรนด์เยอะอยู่แล้ว ดูแบบไปพร้อมกันเพราะว่าอันเนี้ยปกติอะหนูไม่เคยเปิดรุ่นนี้เลย
เปิดแต่ญี่ปุ่น
เพราะว่าปกติลูกค้าเหมาตอนลูกค้าที่เหมาอะหายไปไหนไม่รู้เพราะว่าน้องไม่ได้มา3 ปีไหมอะโควิดกับปีอะไรวะ น้องไม่มาตั้งแต่
19
4 ปีแล้ว4
โควิดอะ
ปีแล้ว
อุ้ยเหรอ
โควิด19
คืองานนางปิดไปเลยนะคะหัวนกอะแล้วหัวนก item นี้เพิ่งมา โอ้ หมวกกันน็อกเยอะนะลูกค้า เต้าเล็กๆไม่ค่อยมีนะน้องว่า
มีน้อย
เต้าเล็กๆไปญี่ปุ่นได้เลยนะคะ
นี่ดูดิสวยมากเลย
นี่ลาเซนซ่า อุ้ยแซ่บเนาะ เป็นทรงคอเซ็ต
ว้าวเสื้อดาวชอบ
ไปบอกเมียนนชอบอ่ะ
เมียไม่มีอะดิ
อุ้ยไอ้แล้ว
ไม่หนูไม่มี
เสียใจอ่ะอยู่ปะวะจะเปิดอะไรให้มันดูเด้ แม่ลูกค้า
เซ็กซี
สวยนะลูกค้า
่
นี่
ลาเซนซ่า
โอ้โหถ้าได้ขนาดนี้ผมรักตายฮาเลย
ลาเซนซ่า CK วิกเยอะมากเลยลูกค้า
ตายคาอกอ่ะ ใหญ่ขนาดนั้น
อุ้ยหมวกกันน็อก เอาข้าวนะแม่นะ
โอ้ยสวยเนี่ยสีเนี่ยสวยเลยดิน่ารักนะ
ใหม่นะคะ
โหอะไรวะเนี่ย นี่คือเสื้อในจริงๆเหรอ
สปอร์ตบ่าเปล่าพี่
เป็นแหดักปลา
เนี่ย CK น่ารักมากเลย นี่ออกกำลังกาย
เนี่ยเว้ยฉันเห็นแล้วเว้ยแบรนด์ที่มันแพงๆออกมาพวกวิกพวกลาเซนซ่า
เควินคล
เนี่ยเห สวยนะเนี่ยส่วนมากเขาชอบใส่อย่างนี้
วินเทจ
อยู่เยาวราชผมก็เคยขายนะเนี่ย
ลอง
มีรองเท้าเสื้อในกางเกงใน
ขายเสื้อในด้วยนะ จริงดิ
แต่เบอร์หนึ่งอะ ขึ้นทางนี้ นี่สวย ไอ้นี่มันใส่ยังไงอะพี่ทำไมมันใหญ่จัง
ตะขอหน้า
อ๋อ
อ๋อ ลองใส่ดิลูกค้าบอกให้ลอง
ลองใส่ดิดูดิ อ๋ออย่างนี้อ๋อ
กระสอบเสื้อในกางเกงในเป็น item ขายดีอีก item หนึ่งนะคะ
บอกจะไม่เปิดหมดจะหมดแล้วนะครับ
ไม่เด้นคอ เฮ้ย โอ
<laughs>
้
โอ้ยอย่างนี้
เนี่ยแบตมันหมดไวอ่ะ
สวยมากดูดิ
มาอีกแล้วกระโปรงคอเซ็ตโอ้ยน่ารัก
อุ้ยสวย
โอ้สวารอฟสกี้ ตัวนี้น่าจะแพงนะแม่ วิกป่ะ ตัวนี้น่าจะแพงเพราะว่านางปัก คริสตัลนะคะของชื่ออะไรวะของวิกตอเรีย
นี่เล็กสุด
นางวิก ขาวก็ขาวนะขาวก็ขาวจั๊วนะ
วิกตอเรียสปอร์ต
ติดมา
เยอะมากแม่
สุดจัดประหลัดบอกดูดิลูกไม้เยอะนี่
แซ่บเยอะนะลูกค้านะ
14นะเนี่ยดู
หมดยัง
เยอะพี่คร่าวๆพอ จะโชว์อย่างอื่นก่อน
ใส่
ทำไมนะลูกค้าไม่มาก
เสื้อในทำทิ้งไม่ชอบเสื้อในด้วย ขอหน้า น้องไปไวนิดนึงนะ ลูกค้าไปแบบว่าจัดทรงเอา หมดยังข้างล่าง ไอ้ป้ายไอ้สีชมพูกับวิกอะเยอะอะลูกค้า เอ้ยยี่ห้ออะไรอะลาเซนซ่าใช่ป่ะ เนี่ยหนูน้องเห็นป้ายแพมๆแต่ขี้เกียจดูไม่อะไรหรอก เนี่ยเห็นปะ
ขอซื้อตัวนี้ได้ไหมคะ
มันแพมอย่างเดียวอะ นี่อะไรอะลาเวนเอ็นโรส อ่านไม่ออกไอ้ ภาษาเศสฝรั่ง
น่ารัก
พอ
เนี่ยวิกอีกแล้ว เนี่ยแพมมาเนี่ยวิกอีกแล้วเนี่ยลาเซนซ่า
นี่น่ารัก
ไปแล้วนะลูกค้านะใครรับลูกรีวิวบอกนะคะ
สวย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 พี่สวย
นี่มา โอเค
ลูกรีวิว
จบฟรี
ส่งให้ฟรีค่ะประหยัดไป200นะคะ
เสื้อดาว
ใครรับลูกรีวิวบอกนะคะขอป้ายด้วยค่ะตอนนี้หัวนกนะลูกค้าซื้อ2ลด500ให้รับหลายลูกแจ้งได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะ